สวัสดีค่ะ เซลอ้อมค่ะ
สวัสดีค่ะ เซลเบียร์ค่ะ
เดี๋ยววันนี้พวกเราจะมาพาชมรถภายในโชว์รูมนะคะ ที่มีจอดโชว์อยู่บนโชว์รูม ก็ในรถรถในโชว์รูมนี้มีอยู่ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด คันนะคะ เดี๋ยวเราจะพาชมกันนะคะ ทั้ง แปด คันนี้เลย เดี๋ยวก็มาเริ่มกันที่คันแรกคันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องฟองเบียร์จะพาชม รุ่นนี้เป็นรุ่นอะไรคะน้องฟองเบียร์
ตัวนี้เป็นตัว Yaris
เอทีฟ
ATIV ตัวสปอร์ต ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ เป็นสีฟ้า ตัวนี้ภายในน่าใช้มากเลยค่ะ
ตัวนี้ตัวสปอร์ตเนาะภายในเป็นเบาะหนังนะคะ
ใช่ค่ะ มีจอ มีกล้องมองหลัง มีครบเลยค่ะ
ปุ่มควบคุมสวิตช์ที่พวงมาลัยนะคะตัวนี้เกียร์ออโต้
ใช่ค่ะ ราคาน่าใช้งานมากเลยนะคะ
ตัวนี้เป็นตัว ATIV Sport ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ยังไม่ได้ตกแต่งนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจเป็นรุ่นนี้น้องเบียร์สามารถตกแต่งแถมอะไรได้อีกคะคันนี้
โห ลูกค้าบอกความต้องการได้เลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ต
ได้ค่ะ
กล้องบันทึกหน้าบันทึกหลัง
ได้หมดค่ะ
ตัวนี้แถมหมดเลยเนาะชุดแต่ง
ขอให้ทักมาเถอะค่ะ ขอให้ขึ้นมาชม
ไฟตัดหมอกหน้าพวกนี้เราติดตั้งให้ได้หมดเลยนะคะตัวนี้
แล้วก็
สำหรับรถรุ่นนี้ก็มีแคมเปญพิเศษเนาะตอนนี้
ใช่ค่ะ
ของโตโยต้าสุวรรณภูมิเรามีแคมเปญพิเศษ ชื่อว่าแคมเปญโปรแรงทะลุแมสนะคะ
ทะลุแมส
ตอนนี้รับส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมอยู่ที่ ห้าพัน บาท หรือส่วนลดดอกเบี้ย ยี่สิบ สตางค์นะคะ ในรุ่นรถ เอ ที ตัวนี้เลยนะคะ
จากของแถมที่เรามีอยู่แล้ว เพิ่มเข้าไปอีก
อ่าเพิ่มให้อีกใช่
โอ้โหจัดเต็มเลยค่ะ
ใช่เพิ่มเข้าไปให้อีกนะคะ ตัวนี้ถือว่าคุ้มมากเลยนะคะ เดี๋ยวมาคันถัดไปคันนี้
ตัวนี้ก็เป็นยาริสสีแดงตัวสปอร์ตเหมือนกันนะคะ แต่ตัวนี้จะราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าพัน ค่ะ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมล้อแม็กแล้ว แล้วก็จะมีชุดแต่งให้ด้วยมาจากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้ภายในเป็นเบาะหนังแล้ว
สีแดงแรงฤทธิ์กันเลยทีเดียว
แล้วก็มีจอมีกล้องมองหลัง มีสวิตช์ควบคุมพวงมาลัยทุกอย่างน่าจับต้องน่าใช้มากเลยค่ะ ราคาก็ไม่แพง
ตัวนี้มีกล้องถอยหลังมาแล้วด้วยใช่ไหมคะน้องเบียร์
ใช่ค่ะ มีมาเลยค่ะ น่าใช้นะคะพี่อ้อม
สวยงามมาก ภายในเป็นเบาะหนังด้วย
ใช่
ตะเข็บสีได้ตะเข็บสีน้ำเงินเบาะหนังสีดำ
น้ำเงิน
ตัวนี้ลายแม็กสวยมากดูสปอร์ตมากเลย
แล้วก็มีตัว ถัดไปเป็นสีขาวนะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวสปอร์ต แต่ตัวนี้
ตัวเดียวกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้เป็นสีขาวแล้วก็แต่งโชว์
ตัวนี้เป็นสีขาวแล้วก็เราแต่งโชว์ มีล้อแม็ก มีไฟตัดหมอก
ที่ติดตั้ง
ค่ะ ที่ติดตั้งที่เราเพิ่มเติมเข้ามา
เพิ่มให้เปลี่ยนอันนี้เปลี่ยนจากลายแม็กปกติจากจากที่มาจากตัวรถนะคะเปลี่ยนลายแม็กโชว์ให้แล้วก็พร้อมกับชุดแต่ง
ใช่ค่ะ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะพี่อ้อม
เอ้ยอันนี้ไม่ได้ติดชุดแต่งเนาะไฟตัดหมอก ตัวนี้ติดไฟตัดหมอกหน้าให้
ใช่ค่ะ
ไฟตัดหมอกหน้าเพิ่ม ดูดูลองลองดูเนาะ
อันนี้ เพิ่มให้ถ้าลูกค้าต้องการเราจัดให้ฟรีนะคะ
ตัวนี้ฟรีนะคะ ชุดแต่งตัวนี้
ใช่ค่ะ
แค่เปลี่ยนแม็กก็
ดูดีแล้วเนาะมันก็สวยคือมาครบหมดแล้ว
ใช่ให้ให้อารมณ์ไปอีกแบบเลย ดูสปอร์ตวัยรุ่นขึ้นมามาก
ไฟนี่ก็เป็น แอล อี ดี แล้วนะคะ ไฟหน้า ไฟตัดหมอกก็ แอล อี ดี นะคะ คือแบบ
ไฟตัดหมอกหน้าก็แอล
สวย
อี ดี
ใช่ค่ะ สวยแล้วก็ความสว่างชัดเจนในเวลาขับกลางคืน
รุ่นนี้ที่มากับตัวรถจะไม่มีไฟตัดหมอกหน้านะคะ ตัวนี้เราติดตั้งเพิ่มให้ก็คือแถมให้นั่นเอง
ใช่ค่ะ
นะคะมาชมความงามต่อกับในรถรุ่น New Corolla Altis ตัวใหม่ล่าสุดนะคะ ตัวที่โชว์บนโชว์รูมตัวนี้จะเป็นตัว หนึ่งจุดแปด จี อาร์ Sport นะคะ ตัวนี้
ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะคะ ล้อแม็กก็แบบใหม่สวยมากขึ้นนะคะ
เป็นแม็กลายใหม่พร้อมชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะ ตัวนี้
โห น่า น่าใช้เนาะ ตัวเนี้ย
ใช
คือ่สวยค่ะ
ตกแต่งมาแบบว่าสปอร์ตมาก
อันนี้เพิ่งเปิดตัวมาใหม่เลยนะคะ คือดูดีอะค่ะ
ดีดูจากไฟหน้า ไฟหน้าโฉบเฉี่ยวเป็นเหมือนเป็นเหมือนลมดำเนาะโคมดำสวยดีนะคะ
ใช่ค่ะ ดูดีอะค่ะ พี่ออมดูภายในแบบว่าก็สวยนะคะ
เราลองมาดูภายในกันนะคะ ดูภายใน ภายในก็จะเป็นเบาะหนังแบบสปอร์ต
โห ภายในดูดีดูหรูหราขึ้นเยอะเลยค่ะ
ใช่กว้างขวางจอ มีจอ
เบาะก็แบบ
ด้านหน้าให้ด้วย
ตัดแดงคือเนี่ย ดูดีขึ้นเยอะเลยค่ะ ดูแบบ
มีเส้นขลิบแดงเนาะไม่ได้ ขอบประตูกระจกก็จะเป็นโครเมียมเพิ่มความหรูหราขึ้นมาอีกนะคะ ตัวนี้ภายในเบาะหนังก็จะตัดด้วย
ที่สำคัญนะคะเบาะปรับด้วยไฟฟ้าแล้วนะคะ
หนังสีแดง
พี่อ้อม
ตัวนี้ปรับเบาะด้วยไฟฟ้า
ใช่อำนวยความสะดวก คือแบบน่าใช้งานนะคะ สวิตช์ควบคุมพวงมาลัย พวงมาลัยหุ้มหนังมาแล้ว น่าใช้มากเลยค่ะ คือระบบมาเต็มมากค่ะ
ปรับทิศทางสูงต่ำเลื่อนหน้าถอยหลังด้วยไฟฟ้าทั้งหมดนะคะตัวนี้
เบาะก็แบบสวยมาก เบาะแบบโอดอบอุ้มรัดตัวค่ะดูแบบขับแล้วดูสบายอะค่ะไม่เมื่อย
นั่งสบายใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ค่ะน่าใช้ค่ะ
เบาะกว้างขึ้น
ชุดแต่งก็ตัดดำสวยค่ะ
อันนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดแปด จี อาร์ Sport นะคะตัวนี้
จีอาร์ Sport ใช่ค่ะพี่อ้อม
อ่ามาชุดแต่งมีสเกิร์ตด้านล่างแล้วก็สปอยเลอร์แบบนี้เลยนะคะตัวนี้
เดี๋ยวมีเรา
นี่แบบ
เราดูความสวยงามคือแบบ ดูโห
เพิ่มความหรูหราด้วย
ใช่มีจอแล้วมีเซ็นเซอร์ด้วยนะคะ
คิ้วโครเมียมตรงนี้
ใช
สวย่งามนะคะมาพร้อมเซ็นเซอร์ถอย
ค่ะพร้อมจอพร้อมกล้องมีครบ
ตัวนี้ครบหมดเลย
จบคันเดียว
อ๋ออ่ะมาต่อนะคะรถกระบะตัว Z Edition
ค่ะตัวนี้เป็น ตัว Smart Cab นะคะ ราคาที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ตัวนี้ยอดฮิตมากเลยค่ะขายดี
เป็นตัวเริ่มต้นตัว Entry
ตัวแต่ตัวนี้
อันนี้เกียร์ออโต้นะคะเกียร์ออโต้ราคาอยู่ที่
หกแสนหกหมื่นเก้าพัน ค่ะ
ค่ะตัวนี้ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน
ตัวนี้แบบยอดฮิตมากเลยค่ะขายดีมาก
นะคะ คุ้มประหยัด
ใช่ขนเยอะประหยัด
คนเยอะ
ขับดี
รุ่นนี้เป็นล้อแม็กแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นตัวเริ่มต้นแต่ว่าเป็นล้อแม็กมาให้แล้ว อันนี้เหมาะสำหรับลูกค้าที่เอาไปบรรทุกหรือว่าจะไปทำขนส่งหรืออะไรอย่างนี้ได้เลยหรือว่าจะเอาไปแต่งไปแต่งเป็นแบบว่า รถซิ่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะน่าใช้ราคาเท่านี้คือ
ก็ได้เลย
รถพวกนี้นะคะล้อหมุนก็ได้เงินเวลาที่เราเอาไปทำโลจิสติกขนส่งอะไรพวกนี้ค่ะ
ใช่
ราคาจับต้องได้ค่ะ
ไม่ว่าจะเอาไปใช้ส่วนตัวหรือว่าไปใช้งานทำธุรกิจ ตอบโจทย์มากเลยนะคะในรุ่นแคปตัวนี้
ใช่ค่ะ
มาดูถัดมาจะเป็นสี่ประตูตัวนี้ก็จะให้อีกอารมณ์หนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะตัวนี้เรา
จะเป็นสี่ประตู
ใส่ ชุดแต่งเพิ่มเข้ามานะคะตัวนี้จะเป็นตัว Prerunner ตัวมิด
สี่ประตู Prerunner มิด
ใช่ค่ะเกียร์ออโต้ค่ะ
เกียร์ออโต้ อ่า
ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นสองพัน ค่ะ ตัวนี้ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี แล้วนะคะไฟตัดหมอกก็ แอล อี ดี
แล้วก็ตัวนี้จะเสริมชุดแต่ง
อันนี้เราติดชุดแต่งใช่ค่ะแล้วก็มี
ชุดแต่งสเกิร์ตให้รอบคันนะคะ
กระจังหน้าเพิ่มเติมให้นะคะอันนี้ฟรีนะคะ
ตัวนี้เราติดตั้งให้ฟรีแถมฟรีให้นะคะเป็นตัวสเกิร์ตตัวกระจังหน้าเราก็ตัว กระจกมองข้างนะคะ
ใช่ค่ะ
ที่ตกแต่งเพิ่มให้ตัวนี้ Prerunner ตัวยกสูง ก็เหมาะสำหรับใช้งานครอบครัว
ใช่ค่ะ บรรทุกได้ ครอบครัวนั่งสบาย น่าใช้นะคะ
อ่ามาถึงอีกรุ่นหนึ่งเป็นรถ
รุ่นนี้ก็แนะนำค่ะ
ครอบครัว
เป็นรถครอบครัวอีกเหมือนกัน ตัวนี้เป็นตัวประหยัด Fortuner ตัวนี้เป็นตัว G นะคะ อันนี้สีขาวมุกเพิ่ม หมื่นสองพัน
ก็ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น เอ่อ ขอโทษค่ะ หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นหนึ่งพัน บาท ตัวนี้สีขาวมุกนะคะ ตัวนี้เป็นตัว สองจุดสี่ จี ที่ลูกค้าเห็นตัวนี้ที่กระจกมองข้างเป็นสีดำ หลังคาดำนะคะ ตัวนี้เราตกแต่งเพิ่มให้เป็นเรียกว่าเป็นตัวชุดแต่งภายนะคะ ตัวนี้เราแถมให้ลูกค้าเลย โดยการทำสีทั้งหมดนะคะ ไม่ใช่เป็นการติดสติกเกอร์ ชิ้นนี้ ทำสีให้นะคะ รวมถึงคำว่า Fortuner ที่ติดตรงฝากระโปรงด้านหน้านี้นะคะ รวมไปถึงกระจกมองข้าง แล้วก็ หลังคาที่เราทำสีให้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็จะเป็นด้านหลังด้วยนะคะ
โห
ที่คิ้วขอบ ไฟท้าย เราก็ทำเป็นสีดำให้เหมือนแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ นะคะ
ตัวนี้ว้าวมากเลยนะคะแต่งให้สวยจบที่เดียวเลยค่ะ
ว้าวมากคุ้มมาก ใช่ คุ้มมากเลยราคาประหยัดนะคะ เริ่มต้นแต่เราแต่งให้เหมือนตัวท็อปเลยนะคะ ตัวนี้
น่าใช้งานรถครอบครัว
ค่ะ ดูภายในไหมคะ สองจุดสี่ จี ภายใน
ค่ะ เดี๋ยวพาชมภายใน
อ่า เรียกพาชมภายในนะคะ
ตัวนี้นะคะ มีจอนั้นนะคะ มีกล้องมองหลังเป็นระบบพุชสตาร์ท มีสวิตช์ควบคุมพวงมาลัยนะคะ เบาะเป็นเบาะหนัง แล้วก็ปรับไฟฟ้าแล้วนะคะ น่าใช้งานมากเลยค่ะ
ใครที่ซื้อตัวนี้ไป
เดี๋ยวว่าคุ้ม
บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้
คุ้มมากค่ะ
ไม่ต้องเอาไปแต่งแล้ว
คือครบจบที่นี่ที่เดียวเลยค่ะ
ใช่ จะบอกว่าอันนี้ที่เราแต่งที่เราแต่งไว้ให้แล้ว ที่เราแต่งไว้ให้แล้วเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะให้แค่จบอยู่แค่นี้นะคะ อย่างอื่นนอกเหนือจากตัวที่ลูกค้าเห็นอย่างเช่น ติดฟิล์มกันสาดข้างปลายท่อล็อกเทคพรมปูพื้นกระดุม
จัดเต็มให้อีก
จัดเต็ม
ฟิล์มเราก็เป็นเซรามิกอีกค่ะ
ทุก ใช่ เป็นฟิล์มเซรามิกด้วยประกันภัย อันนี้คือทุกอย่างครบหมดเลยนะคะ
ใช
ตัวนี้
่ ค่ะ
ลูกค้าออกไปไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้ว ขับสวยๆ ออกไปได้เลย
ลูกค้าเก่าก็ดาวศูนย์ได้นะคะ
ใช่ ดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์ได้ด้วยสำหรับลูกค้าเก่า
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่าของ โตโยต้า ใช้แบรนด์ โตโยต้า อยู่แล้ว หรือจะเป็นแบรนด์อื่นแล้วอยากมาใช้ โตโยต้า อันนี้ก็ดาวเริ่มต้นที่
ใช่ค่ะ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้เหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ ที่นี่ไฟแนนซ์เรามีอยู่ที่ประจำอยู่ที่เราเลย
ใช
ลูกค้าเดินเข้ามาแบบชาวชนใบเดียวก็สามารถทำสัญญาได้นะคะ
่ ใช่ เรามีเจ้าหน้าที่นั่งรอคอยเซ็นไฟแนนซ์ให้ลูกค้าอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
โอเค
วันนี้ก็
เหลืออีกหนึ่งรุ่น
เดี๋ยวเราพาไปดู
เป็นรุ่นสุดท้ายเป็นคันสุดท้ายนะคะที่จอดโชว์อยู่บนโชว์รูมเรา
ใช่แล้วก็เป็นรุ่นที่ เรียกได้ว่าแนะนำอีกรุ่นหนึ่งรุ่นนี้ก็น่าใช้มากเลยค่ะ
ขายดีเนาะขายดีที่สุดเลยรุ่นนี้เป็นตัวสี่ประตู
ขายดีที่สุดในรุ่นสี่ประตูแล้วเราเอามาแต่งให้ลูกค้าคือ ราคาก็คือแบบไม่สูงมากเป็นรถครอบครัวด้วยค่ะ
ตัวนี้วัยรุ่นชอบเพราะว่าเอาไปแต่งสวย
ใช่ค่ะ
แต่งซิ่ง
ตัวนี้ ถ้าเป็นกระบะสีขาวจะถูกลง เจ็ดพัน นะคะ ตัวนี้สี่ประตู Entry ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นสองพัน บาทค่ะ
ตัวนี้วัยรุ่นชอบเอาไปแต่ง
ใช่ตัวนี้แต่งสวยมากเลยนะคะ
ใช่ไหม อันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้
แนะนำเลยค่ะ
รุ่นนี้ก็จะมีทั้งเกียร์ออโต้แล้วก็เกียร์ธรรมดาเหมือนกันนะคะ โหลดนิดนึง เนาะตัวนี้
และที่สำคัญนะประหยัดน้ำมันมากนะคะอยู่ที่สิบห้าโลลิตรเลยนะคะ
อืม ตัวนี้ วันนี้เราไม่มีตัวแต่งโชว์ให้ดูนะคะเพราะว่าแต่งขึ้นมาโชว์ได้สองวันลูกค้าก็
ลูกค้า เอาตลอด
จองเอาไปเลย
ลูกค้าชี้แบบเอาคันนี้คันนี้
คือแต่งขึ้นมาโชว์ไม่ทันใช่
คือเดี๋ยว
บางทียังไม่ทันเรายังไม่ทันมารีวิวเลยเนาะก็มีลูกค้าจองไปละ
ใช่ลูกค้า แต่งปุ๊บจองปั๊บแต่งปุ๊บจองปั๊บ
อืม
ก็อันนี้ก็คือรุ่นแนะนำเลยค่ะ
รุ่นแนะนำประหยัดคุ้ม
ใช่ประหยัดคุ้ม
นะคะเดี๋ยวถ้ารอบหน้าถ้ามีรถอะไรแบบ มาใหม่แต่งโชว์หรือว่ารถ
เดี๋ยวเรามารีวิวให้ดูใหม่อีกรอบหนึ่ง
รถ อ่าเดี๋ยวมารีวิวให้ใหม่นะคะเพราะว่าตอนนี้รถที่เราแต่งโชว์เนี่ยลูกค้าจองไปหมดแล้วพอจองปุ๊บเราก็ต้องเอารถลงจากโชว์รูมทันทีเลยนะคะ
ลงไป ใช่ค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านมากๆนะคะ
ค่ะ
ยังไงก็เดี๋ยวเจอกัน
แล้วก็ฝากติดตามเพจเราด้วยนะคะ
ในคลิปหน้า ฝากติดตามใช่ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อยากชมรถตัวจริงหรือว่าอยากเห็นเซลล์ตัวจริงก็เข้ามาได้ที่โชว์รูมเลยนะคะโชว์รูมเราตั้งอยู่ที่ไหนคะน้องเบียร์
ค่ะ ของเราเป็นสำนักงานใหญ่นะคะโตโยต้าสุวรรณภูมิสำนักงานใหญ่อยู่เทพารักษ์ค่ะ
อยู่ถนนเทพารักษ์กมสิบเก้า
ใช่ค่ะ
นะคะเข้ามาชมกันได้นะคะมีรถให้ลูกค้าเลือกชมทุกรุ่นทุกเกรด
รถ test drive เราก็มีทุกรุ่นเช่นเดียวกันค่ะ
อ่าลูกค้ามาทดลองขับได้เลยนะคะตัวนี้
ก็
วันนี้มีอะไรฝากอีกไหมคะ
ขอขอบคุณเนาะ <laughs> ก็ก็ฝาก ฝาก
ฝากติดตาม
ให้ลูกค้าติดตามเพจเราด้วยเพราะว่าเราก็ยังใหม่ๆอยู่ก็อาจจะมีติดขัดบ้างก็อยากให้ลูกค้าเข้ามากด ติดตามนิดนึงนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ